สวัสดีครับผมนะครับก็พบกับช่างมือใหม่ช่างบ้านๆนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง ต้มน้ำร้อนดีกว่าเนาะเครื่องต้มน้ำร้อนนะฮะยี่ห้อตัวนี้นะครับ Electrolux นะครับยี่ห้อ Electrolux อาการนะครับที่เขาเขียนไว้นะฮะ กาน้ำร้อนเสีย นะครับ กาน้ำร้อนเสียนะฮะกาน้ำร้อนเสียก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเอาไว้ชงกาแฟต้มมาม่ามงมาม่าได้หมด นะฮะไม่หมดนะเปิดแบบนี้นะครับเปิดแบบนี้ เนาะ กดปุ่มเปิดแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ต้มน้ำร้อนนะฮะอาการไม่ร้อนนะครับก็คือเหมือนว่าอาการไม่ร้อนคือว่าไฟไม่เข้าเลยนี่แหละเนาะอาการแบบนี้นะฮะ ไฟไม่เข้าเราควรเช็คอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่ะเด่นๆเลยครับขออ่า ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นชุดอ่าชุดประแจใช้เป็นรูปดาวกระจายเนาะ เป็นหัวดอกจันเหรอแล้วแต่ใครจะเรียกนะส่วนใหญ่ไอ้เครื่องพวกการน้ำร้อนไมโครเวฟไอ้พวกอ่าไดร์เป่าผมอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมเขาชอบใช้น็อตแบบนี้เราต้องมีกุญแจแบบนี้นะครับไม่ใช่หกเหลี่ยมนะไม่ใช่อ่าปากแฉกเป็นบางตัวนะครับแต่ถ้าบางตัวตัวล็อกตัวอะไรของเขาเขาจะใช้เป็นดาวกระจายหรือหก หกเหลี่ยมไอ้ดาวกระจายเป็นแบบนี้นะครับตัวที่เป็นรูปดอกไม้อะเนาะใช้เครื่องมือเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็มิเตอร์หนึ่งตัวนะครับมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับทีนี้เราจะเช็คเบื้องต้นนะครับถ้าสมมุติไฟไม่เข้านะครับไฟไม่เข้าเอ้ยเรากดแล้วเครื่องไม่ติดไม่ทำงานอ่ะโอเคเอาไว้ก่อน เรามาดูฐานมันก่อน นะฮะฐาน เราเช็คฐานก่อนว่าสายไฟมีละลายไหมนะครับ มีละลายไหมนะฮะเช็คสายครับสวยไหมทองแดงขึ้นขี้เกลือไหมมีขี้ตะกันมีรอยช็อตไหมอ่ะเราดูถ้าสวยก็อ่ะโอเคผ่านนะครับทีนี้เราก็มาเช็ค สายไฟก่อนนะครับขั้นแรกก่อนเลยพื้นฐานถ้าสมมุติว่าสายไฟยังดูแบบขี้เหร่ไม่ค่อยสวย อ่ะเราก็ต้อง เช็คก่อนดีกว่าเนาะเพื่อความชัวร์นะครับเอาทีเดียวเอาให้จบอ่าปรับไปคูณร้อยนะครับปรับไปคูณร้อยอ่าถือมิเตอร์หน่อยนะฮะอ่าปรับไปคูณร้อยอ่ะโอเคต่ำหน่อยมิเตอร์ โอเคปุ๊บเห็นไหมเข็มขึ้นเราแตะหาการเข็มขึ้นแตะหาการเข็มขึ้นอ่ะทีนี้เราเช็คสายก่อนว่าสายแต่ละอันอ่ะมันเสียไหมมันขาดในไหม นะครับอ่ะเราแตะเส้นนี้นะครับแตะไม่ขึ้นอ่ะเส้นนี้เราแตะไม่ขึ้นอ่ะเรามาแตะเส้นนี้ขึ้นไหมอ่ะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เข็มขึ้น เข็มขึ้นแสดงว่าสายไฟใช้ได้อ่ะเรามาอีกตัวนึง เข็มขึ้นไหมเท่ากับต้องเป็นตัวนี้ละ อ่าเข็มขึ้นแสดงว่าใช้ได้ไม่ขาดแล้วเราก็มาวัดดูตรงนี้ดูตรงนี้นะครับว่าทองแดงมันมีขาดไหมอะไรไหมอ่ะถ้าสวยงามอ่ะก็ผ่านนะครับผ่านนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าสวยแดงสูงงานแล้วอ่ะเรามากดตรงนี้ดูสมมุติว่าเราเปิดตูดแล้วครับใช้กุญแจอ่าชุดประแจเฉพาะเปิดตูดดูละ เปิดตูดดูละเรามาดูตรงนี้ก่อนขั้นแรกนะครับเพราะว่าเครื่องทำร้อนรุ่นนี้มันจะต้องวางทับนะครับมันจะต้องวางทับพอวางทับเสร็จแล้ว เราจะ เอาอันนี้กดดูก่อนนะครับว่าหน้า contact ทองแดง line กับ neutral มันกดโดนไหม ครับมันกดโดนไหมเพราะมันกดโดนมันจะมีรอยขยับนะมันจะมีรอยขยับเห็นไหม มันจะมีรอยขยับอ่าถ้ามันเป็นรอยขยับก็คือมันจะทำให้กระแสไฟวิ่งผ่าน มันจะทำให้ไฟวิ่งผ่านได้เห็นไหม ปึ๊บอ่ะโอเคถ้าทองแดงกดลง ถ้าทองแดงกดลงแล้วนะถ้าทองแดงกดลงแล้วเราเช็คตรงนี้แล้วอ่ะโอเคผ่านแสดงว่าตัวนี้เต้าตัวนี้ไม่เสีย นะครับผ่านนะฮะทีนี้เราจะมาเช็คจุดไหนอีกกับกาน้ำร้อนตัวนี้นะฮะเรามาเช็คตัวนี้นะครับ เรามาเช็คตัวนี้อ่ะจับ ปึ๊บอ่ะจับนะตัวนี้คือระบบฮีเตอร์ทำความร้อนของมัน นะครับไฟเข้าสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วนะครับไฟเข้าสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วถ้าสมมุติไฟเข้าปกติ นะครับแล้วกาไม่ร้อนแสดงว่าฮีเตอร์ตรงนี้ขาดนะครับฮีเตอร์ขาดถ้าฮีเตอร์ขาด เราทำยังไงเราวัดได้นะครับเราวัดได้อ่ะ เราวัดได้นะฮะเฮ้ยอ่ะ อ่ะเราก็ปรับไปที่คูณร้อยเหมือนเดิมนะครับคูณร้อยเหมือนเดิมฮีเตอร์ขาดไม่ขาด นะฮะแต่ถ้ายังไม่อยากให้มันครบวงจรเราดึงออกตัวหนึ่งก่อน ดึงออกตัวหนึ่งก่อนให้มันไม่ครบวงจรนะแล้วเราก็วัดดูซิมันขึ้นไหม ถ้าขึ้นปุ๊บเห็นไหมเห็นเห็นเข็มขึ้นไหมเข็มขึ้นแสดงว่าฮีเตอร์ไม่ขาดนะครับฮีเตอร์ไม่ขาดอ่ะพอฮีเตอร์ไม่ขาดปุ๊บเราใส่กลับเข้าไปก่อน เราจะมาเช็คทีนี้เราจะมาเช็คตรงไหนล่ะถ้าสมมุติว่าเฮ้ยระบบอ่ามันไม่ร้อนอีก คือหน้า contact ตรงนี้ ตรงนี้ คือ ไฟเข้าหรือ neutral เข้าแล้วแต่เราจะสลับปลั๊กนะเราไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะ line neutral สายไฟกระแสไฟฟ้าสลับอยู่แล้วเพราะมันเป็นไฟ เอ ซี นะครับ โอเคนะตรงนี้สมมุติว่าตัวนี้ก็ไฟอันนี้ก็ neutral นะเพราะว่ามันจะต้องใช้ทั้งสองอย่างตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาวนะครับ อ่ะเรามาเช็คตรงนี้ก่อน ปุ๊บข้อตรงนี้มาไหม อ่าดูที่เข็มนะดูที่มิเตอร์นะดูที่มิเตอร์นะ อ่าแสดงว่าสะพานตรงนี้ไม่ขาดนะครับใช้ได้อยู่อ่าแสดงว่าไม่ขาดถ้าตราบใดเรามาแตะตรงนี้ มันไม่ใช่คู่ของมันมันก็อาจจะอยู่คู่ของมันอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะเราก็ลองมาแตะอันนี้ดูอันนี้ขึ้นไหม อ่าขึ้นแสดงว่า สะพานไฟไม่ขาดอ่าทีนี้เราจะมาแตะอันล่างอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะดวงดูที่อ่ะถ้าเราแตะอันนี้มันก็ต้องมาขึ้นอันนี้สิจริงไหมเห็นไหมเห็นไหม ครับอ่ะมันถึงจะครบวงจร line กับ neutral นะครับ เห็นไหมมาแล้วทีนี้มาแล้ว สมมุติว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้า contact เนี่ยตรงปลายอ่าตัววัดมิเตอร์ของของผมนะจะเป็นหน้า contact อยู่ใต้นี้มันเกิดจากการขี้เกลือขี้ตะกันหนึ่งอย่างที่เรากด เห็นไหม พอเรากดไปเสร็จแล้วมันจะเกิดการอาจจะเกิดการใช้งานแล้วก็ spark เกิดขึ้นพอ spark เกิดขึ้นมันจะเกิดเป็นขี้ตะกันขี้เหล็กขี้ผงทำให้หน้า contact มันไม่ผ่านสื่อแล้ววิ่งมานี่ มาเข้าระบบฮีเตอร์และทำให้มันร้อนได้นะครับเนื่องจากหน้า contact ตรงนี้มันเกิดจากการสกปรก นะครับเกิดจากการสกปรกเท่านั้นเองนะครับถ้าสมมุติว่า เราอยากจะรู้ว่าหน้า contact เนี่ยสกปรกไม่สกปรกวิ่งผ่านไหมอ่าเราให้กดคนตัวนึงกด แล้วเราก็วัดเลยวัดตรงหน้า contact ตรงนี้แล้วก็มาวัดปลายตรงนี้ นี่เนี่ยครับ ถ้าเข็มไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้เข็มขึ้นนะเห็นไหมถ้าเข็มไม่ขึ้นแสดงว่าหน้า contact เนี่ยมันเลอะไม่สามารถทำให้กระแสไฟวิ่งผ่านมาระบบฮีเตอร์ได้นะครับอ่ะแล้วเรามาเช็คฝั่งนี้ อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นก็แสดงว่ากระแสไฟไม่วิ่งผ่านหน้าแม็กไอ้ตรงเนี้ยหมุดตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งผ่านมาที่ฮีเตอร์ได้ มันวิ่งมาข้างเดียวเพราะมันวิ่งมาข้างเดียวไฟก็ไม่ครบระบบ line กับ neutral ไม่ครบสองร้อยยี่สิบโวลต์ มันก็ไม่ร้อนอยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องสมควรดูหน้า contact ระบบตรงนี้ นี่ เราจะหาอะไรแย่อะไรเคลียร์เล็กๆก็ได้นะฮะกี่นี้ไฟฝั่งนี้ไม่วิ่งไม่ผ่าน ผมเอาไอ้ตัวเนี้ยแค่เคลียร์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 มั่วๆไปเขี่ยให้มันโดนหน้า contact ไปแค่นี้แหละ แล้วผมก็มาวัดโดยกดปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นละอ่ะกด แล้วมันก็ขึ้นละเห็นไหม บางสิ่งบางอย่างมันเกิดจากการใช้งานนะครับบางทีอะไรมันไม่ได้เสียแต่แค่หน้า contact ตัวเนี้ยมันสกปรกมันเลอะนะฮะพอมันสกปรกมันเลอะมันก็ไม่สามารถทำให้กระแสไฟวิ่งผ่านได้ มันก็เลยจะทำให้ระบบน้ำมันไม่ร้อน กาไม่ร้อนประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติไม่ไม่ ไม่มีการเอ่อเกิดการละลายอะไรเกิดขึ้นไม่เกิดการช็อตอะไรเกิดขึ้นนะฮีเตอร์ไม่ขาดนะส่วนใหญ่หน้า contact จะมีปัญหา นะครับเพราะว่าเรากดเนี่ยเห็นนะ เรากดใช้งานบ่อย หน้า contact มันก็จะเกิดการ spark เกิดขึ้นแปะแปะแปะการ spark เกิดขึ้นพอเกิดการ spark เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเป็นขี้อ่าเป็นขี้เหล็กขี้ตะกันขี้อะไรก็ว่าไปนะครับมันก็จะทำให้ไฟสองเส้นนี้ line กับ neutral มาไม่ครบระบบแล้วก็จะทำให้ อ่ากาไฟไม่ติดน้ำไม่ร้อนได้นะครับประมาณนี้ครับก็คงอาจจะพอได้เป็นวิชาความรู้กันอีกนิดหน่อยเนาะกับกาต้มน้ำร้อน Electrolux นะฮะก็ประมาณนี้ครับโอเคครับก็เอามาสอน ก็ทำสดๆให้ดูเลยนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ